จ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้แม่แก้วสิพามาเฮ็ดแหนมหมูเนาะจ้าเนาะ คั้นส้มหมูเนาะ จ้า คอยเบิ่งเด้อจ้า วิธีเฮ็ดแหนมหมูของแม่ เฮ็ดส้มหมูของแม่ นี่ก็เอาข้าวมาแล้วจ้า ประมาณขีด ขีดหนึ่งนะจ้าเนาะ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนี่เราใส่น้ำก่อนเด้อจ้าเด้อ ใส่น้ำให้มันนั่นแตกออกจากกันก่อน บ่ให้มันเหนียวติดกันนะจ้า นี่ หมูแม่ก็กิโลหนึ่งนะจ้านี่ สับเอาเองนะจ้า ซื้อเนื้อมาสับ แล้วก็มีไอ้กระเทียม ตำกระเทียมไปแล้วนะจ้า นี่ กระเทียมก็สองขีดจ้ะ ต่อหมูกิโลหนึ่งเนาะ กระเทียมสองขีด ตำเรียบร้อยแล้วเด้อจ้านี่ นี่ นี่จ้ะ นี่ บัดนี้เราก็สิเอาหนังหมูมาใส่เนาะจ้า ได้ข้าวแล้ว แล้วก็กระเทียม กระเทียมตำแล้ว นี่หนังหมูแม่ซอยไว้เนาะ ต้มซอยเองนะจ้ะ เอาใส่ หนังหมูนี่ก็ประมาณสองขีดนะจ้ะ สองขีดบ่หลายโพดดอกจ้ะ เอาใส่เบิ่งก่อนก็ได้ ถ้าผู้ใดบ่มักหนังก็บ่ต้องใส่หลาย นี่จ้า นี่ก็คือเกลือเนาะ เกลือก็ใส่พอประมาณซะก่อน มื้อนี้แม่บ่ตวงให้เบิ่งเนาะจ้ะ บ่ได้ตวงเนาะ กะเอา กะเอา นี่ คันมันบ่พอเราคั้นให้มันเข้ากันนะจ้ะ นวดนวดให้มันเข้ากัน นวดให้มันเข้ากันดีแล้ว คันบ่พอเราก็มาแจะเบิ่ง เอามาซิมเบิ่งจักหน่อยเนาะจ้า คันมันจางเราก็เอาเกลือเพิ่มอีก ว่าแต่บ่ให้มันเค็มนะจ้า ถ้าเค็มนี่ก็เอาคืนบ่ได้เนาะ อืม นี่ โอ้ เนื้อดีเนาะจ้า เนื้อดี หนังก็คือสิบ่พอดอก แม่สิเอาเพิ่มอีกจักหน่อยก่อนหนัง เป็นทรงข้างน้อยเนาะจ้าเนาะหนัง หนังเพิ่มอีกหน่อยนึง เราเพิ่มได้เนาะจ้า เพิ่มได้ นี่ นี่จ้ะ เพิ่มลงไปเลย เพิ่มเกลือลงไปอีกนิดนึงจ้ะ คั้นเลยจ้ะ นวดเลยจ้ะ ใบตองก็เตรียมไว้แล้วเนาะจ้าเนาะ นี่ใบตองห่อ นี่จ้า นี่แม่ฉีกไว้ เสร็จเรียบร้อยสะอาดดีจ้ะ ปลอดภัยนะจ้า เฮ็ดประจำเฮ็ดขายนะจ้า เพื่อนๆอยากเฮ็ดนำก็เฮ็ดเด้อจ้าเด้อ เฮ็ดแบบแม่นี่ล่ะ ขายดีจ้า หอม ใส่กระเทียมสองขีดหอม หอมดี แล้วก็นวด นวดไปนวดมาจั่งซี้ล่ะจ้า นี่ นวดจนกว่ามันสิเอาได้เนาะจ้าเนาะ จนกว่าสิเป็น ให้มันสมกับมือคนก็ได้เนาะ นวดส้มหมู นี่จ้า แม่พามาเบิ่งส่ำนี้นะจ้าเนาะ แม่ก็สินวดต่ออีก จ้า บัดห่อเรียบร้อยแล้วสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะจ้าเนาะ นี่จ้า สวยงามมากจ้า ขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ เข้ามาดูคลิปแม่ ขอให้สุขภาพแข็งแรง รวยๆนะจ้า สวัสดีจ้า